สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาวาดเซเบอร์จาก Fate Stay Night กันครับ ก็มาดูซิว่าผมจะวาด speed paint ได้เป็นยังไงครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับ ก็เราทำการขึ้นโครงวงกลมก่อนนะครับ อ่าก็ตัวนี้ผมก็จะให้มันเอียงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ อ่า ก็จะคล้ายๆหน้าตรงครับ แต่เอียงไปทางขวานิดนึง ก็เหมือนเดิมครับ เนื่องจากว่าตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ เพราะผมจะวาดเต็มตัว อ่า ฉะนั้นเวลาผมจะวาดโครงตามันก็เลยอาจจะวาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าดินสอสีแดงผมค่อนข้างจะทู่ด้วยนะครับ ผมก็ขอวาดอ่าเป็นลูกตาเลยแล้วกันนะครับ ก็กะคร่าวๆครับ ให้มันประมาณเท่าๆกันแล้วก็ใส่เลยครับ อ่า แล้วก็เติมคิ้วได้เลย นี่ประมาณนี้ครับ คร่าวๆไปครับ ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างสเก็ตนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องสวยนะครับ ก็สเก็ตไปด้วยดินสอสีแดงครับ ขอให้แค่รู้โครงสร้างโครงร่างคร่าวๆก็พอแล้วครับ อ่า ประมาณนี้ครับ นี่คือผมด้านหน้ามันนะครับ แล้วก็เป็นผมด้านข้างครับ อ่า ประมาณนี้ ก่อนจะวาดก็วาด อ่า โครงของกะโหลกมันก่อนนะครับ อ่า ว่าเราจะวาดผมมันให้มันด้านหน้าด้านข้างอยู่ประมาณไหนนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะทำการอ่าวาดนี่ครับปลอยผมนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเซเบอร์ครับ อ่า ไม่มีมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เลยครับ <laughs> ต่อไปเราก็ทำการขึ้นอ่าโครงร่างของผมนะครับ โดยการวาดให้มันทรงกลมนะครับ แล้วก็ให้มัน balance กันระหว่างซ้ายกับขวานะครับ เนื่องจากว่าเราเอียงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ ฉะนั้นทางด้านขวาเราก็จะมีเล็กๆก็พอนะครับ โค้งเล็กๆอ่า ส่วนด้านซ้ายก็จะโค้งกว้างหน่อยนะครับ อ่า ส่วนนั่นก็คือมัดจุกนะครับ อ่า เป็นสไตล์ของเซเบอร์เขานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเป็นปลอยผมด้านข้างนะครับ อ่า นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของ character ตัวนี้ครับ ผมด้านข้างซ้ายขวาก็จะค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่า แล้วนี่ก็คือริบบิ้นนะครับ หรือโบครับ ด้านหลัง อ่า เป็นผูกเอาไว้ด้านหลังนะครับ เป็นการมัดผมไว้ด้านหลัง ต่อไปเราก็ขึ้นโครงตัวนะครับ โครงตัวเราก็วาดเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือขึ้นสี่เหลี่ยมเลยครับ แบบนี้ครับ อ่า แล้วนี่ก็คืออ่าเส้นเอวนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งตรงกลางนะครับ อ่า กะกะเอานะครับ เส้นเอวก็ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับถ้าดูแล้วมันอ่ามันต่ำไปครับก็ปรับขึ้นมาได้แล้วก็เป็นเส้นสะโพกด้านล่างสุดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการวาดอ่าท่อนแขนได้เลยครับนี่ครับแขนท่อนบนแขนท่อนล่างครับประมาณเอาครับนี่ คร่าวๆครับอย่างนี้เลยแล้วก็มือครับเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วก็นิ้วมันครับ <laughs> ก็วาดเร็วๆแบบนี้เลยครับอ่า ไม่ต้องไปซีเรียสครับเพราะเรากำลังอยู่ในระหว่างสเก็ตนะครับ อ่าก็สเก็ตไปครับ อันนี้ก็คือกางเกงในนะครับอ่าให้เรารู้ว่าจุดเอวจุดสะดืออะไรมันอยู่ตรงไหนครับประมาณเอาครับนี่ครับ แล้วก็เป็นท่อนขาครับขาท่อนบนท่อนล่างนะครับอ่าวาดไปครับ เพื่อนๆอาจจะดูว่าอะไรว่าทำไมมันล่างแบบนี้ <laughs> ดูไม่ค่อยสวยนะไม่ต้องกังวลครับ character ตัวนี้เขาสวมกระโปรงนะครับ ฉะนั้นสวมกระโปรงเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเน้นท่อนขาหรืออะไรให้มันสวยหรือโค้งสวยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกระโปรงมันก็บังอยู่ดีนะครับเราแค่สเก็ตคร่าวๆนะครับว่าขามันจะอยู่ประมาณไหนก็พอนะครับ ไม่ต้องไปเสียเวลามาก ต่อไปเราก็จะวาดเป็นคอนะครับนี่ครับอ่าแต่ส่วนตรงนี้เป็นเกาะเกาะของหน้าอกนะครับซึ่งจะมียื่นออกมาใกล้ๆกับคอนะครับอ่าประมาณนี้ครับ ตัวนี้มันใส่ชุดเกราะด้วยนะครับ อ่าก็ขีดล่างมาตรงกลางนะเพื่อเป็นการกะว่าเกาะเราจะโค้งมนยังไงนะครับ นี่ครับเกาะมันก็จะไปเป็นประมาณนี้เลยครับสี่เหลี่ยมครับ อ่า นี่ครับจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ากลับหน่อยนะครับเนี่ยแล้วนี่ก็เป็นรายละเอียดของชุดเกราะนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยครับแล้วนี่ก็คือลายของมันนะครับคร่าวๆประมาณนี้ อ่า ลวดลายก็จะคล้ายพระจันทร์สองสองวงนะครับชนกันอ่าแล้วก็มียึกๆตรงนี้ อ่าต่อไปก็เอ่อ เอ่อ เป็นลายเกาะด้านข้างนะครับอ่า ขึ้นไปแหลมๆอย่างนี้อ่าขีดไปครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆ เหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับเพราะว่านี่คือเรากำลังฝึกวาดอยู่นะครับอ่าแล้วนี่ก็คือหัวไหล่นะครับก็จะออกอ่าทรงแหลมๆอยู่นะครับประมาณนี้ เวลาวาดตัวนี้เราก็พยายามจำเอกลักษณ์ของ character ให้ได้มากที่สุดนะครับอ่า อ่า อ่าประมาณนี้นะครับนี่มันเป็นเกาะครับ เกาะมันก็อยู่ประมาณถึงเอวเลยนี่แล้วนี่ก็คือลายของมันครับลายเกาะ อ่า อันนี้ครับอ่าประมาณนี้นี่คือลวดลายมันนะครับคร่าวๆไปเลย อ่า ประมาณนี้ครับ แล้วนี่ก็คือด้านข้างช่วงข้างครับอ่า แค่นี้เราก็ได้ชุดเกาะตรงตัวตรงเอวละ ต่อไปเราก็จะมาวาดแขนครับนี่คือเกาะแขนนะครับอ่าสวมไป ก็จะมีลักษณะคล้ายๆถุงมือนะครับ อ่า ไหนสั้นไหนยาวเราก็ปรับได้นะครับแล้วแต่เราครับ อ่าแล้วนี่คือเกาะแขนนะครับเกาะข้อมืออ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ อ่าแล้วนี่ก็คือข้อข้อมือนะครับ จากนั้นก็เป็นนิ้วโป้งนะครับก็จะมีเกาะอยู่ตรงบริเวณข้อนิ้วแต่ละนิ้วนะครับ อ่า นี่ครับประมาณนี้ อ่า ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนนะครับ <laughs> เวลาเราวาดไม่ดูแบบมันก็จะไม่ค่อยเหมือนอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือการฝึกนะครับฝึกใช้จินตนาการอ่าเราจำอะไรได้เราก็ใส่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คืออ่าอ่าที่รัดเอวมันนะครับอ่าก็จะมีลวดลายเป็นกากบาทแล้วก็ขีดอย่างเงี้ยครับอ่าประมาณนี้ครับง่ายๆครับไม่ยาก จากนั้นก็จะเป็นเกราะตรงกระโปรงนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยครับ ก่อนจะวาดเราก็ขึ้นโครงกระโปรงก่อนนะครับเอ่อประมาณนี้กระโปรงมันจะค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่มากเลยครับอ่า มันก็จะบังครอบคลุมขาเกือบทั้งหมดเลยครับ อ่าต่อไปเราก็จะวาดเกาะกระโปรงมานะครับก็ไม่ยากเลยครับอันนี้ นี่ก็จะประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็มีหัวน็อตหน่อยครับ <laughs> อ่าเติมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับอ่ามันก็จะมีประมาณอยู่อ่าสามสามท่อนนะครับอ่านี่ท่อนที่สองครับอ่า ใส่ไปครับชั้นที่สองครับแล้วก็ชั้นที่สาม อ่าเติมน็อตก่อนนะครับอ่ากลมๆไปครับ ไม่ยากครับตรงนี้ มันเป็นจุดเด่นของเซเบอร์เลยครับนี่ อ่า อ่ากะดูดีๆก่อนครับอ่าแบบประมาณนี้แล้วกันนะโค้งประมาณนี้ อ่า การที่เราเอ่อมีจินตนาการนี่มันจะทำให้เราวาดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับส่วนเหมือนไม่เหมือนก็เดี๋ยวค่อยไปแก้ตอนที่เราจะตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับส่วนนี้เราก็ร่างคร่าวๆไปก่อนครับว่าอยากจะให้มันเป็นยังไงยังไงแล้วแต่เราเลยครับนี่ จำรายละเอียดคร่าวๆได้เราก็ใส่เลยนะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะสวยได้ประมาณไหนนะครับอ่า อ่าต่อไปเราก็จะเป็นวาดเป็นกระโปรงนะครับ อ่าลายกระโปรงมันนะครับด้านหน้าเป็นกระโปรงด้านหน้านะครับ มันจะเออประมาณเป็นอ่าเป็นผ้าคลุมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับแล้วเนี่ยคือลวดลายของมันอ่าประมาณนี้ อืม อ่านี่ขีดตรงกลางมาก่อนนะครับ เพื่อกะว่าเออมันจะมีลายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็โค้งอ่าประมาณนี้ อ่า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีอ่าเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆครับอ่าอยู่บริเวณตรงมุมๆครับอ่า นี่ครับกลมๆแล้วก็สามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแหลมๆอย่างนี้ ต่อไปเราก็ทำการวาดลายกระหงกระโปรงเลยนะครับ ลายกระโปรงก็ไม่ยากเลยครับจำง่ายๆเลยครับนี่ครับ เป็นสามเหลี่ยมใหญ่เล็กแล้วก็ใหญ่แล้วก็มีรายละเอียดตรงกลางครับ แล้วก็เล็กแล้วก็ใหญ่อย่างนี้ครับอ่าไปเรื่อยๆเลยครับ อ่า วาดไปเลยนะครับ คร่าวๆง่ายๆครับ อ่า นี่ ใส่ไปให้หมดครับอ่า เล็กใหญ่เล็กใหญ่ แค่นี้เราก็ได้กระโปรงมาแล้วครับอ่าต่อไปเราก็จะวาดส่วนขากันครับขาก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ อ่าก็นี่ครับประมาณนี้แล้วก็เป็นอ่าข้อเท้ามันนะครับนี่เกาะข้อเท้ามัน อืม เดี๋ยวเราก็วาดทำการวาดเท้าครับ มันก็จะเอาอ่าแหลมๆขึ้นมานิดนึงอ่าประมาณนี้ครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งรู้สึกว่ามันสั้นไปครับเราก็เติมได้ครับนี่ กะพลาดไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับก็ต่อได้ครับเราสามารถต่อเติมได้ครับเพราะว่าตอนนี้เรากำลังสเก็ตอยู่นะครับ ฉะนั้นเราจะมั่วยังไงก็ได้ครับตอนนี้อ่า อะไรที่ ขาดหายเราก็เพิ่มเติมได้นะครับอ่า เอาต่อไปวาดแขนอีกข้างหนึ่งครับยังไม่ได้วาดเลย ส่วนเซเบอร์ตัวนี้รายละเอียดของเกาะแขนอีกข้างหนึ่งก็จะไม่เหมือนเกาะแขนด้านขวานะครับนี่เป็นเกาะแขนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ละ <laughs> ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะขอวาดเอกลักษณ์สุดยอดก่อนนะครับก็คือดาบ Excalibur นั่นเองครับนี่ นี่คือดาบ Excalibur นะครับเป็นดาบในตำนานของอ่า King Arthur นะครับอ่านี่ เซเบอร์นี่ก็เหมือนเป็นร่างจำแลงของ King Arthur นะครับ โอเคนี่ครับยาวๆอย่างนี้ลงมา นี่อย่างเฟี้ยวครับ เรียกดาบออกมาจากพื้นครับนี่ รายละเอียดมันก็จะเอ่อประมาณนี้ครับเป็นมุมแมลงหน่อย อ่า นี่ลายมัน ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ <laughs> เหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับ ก็ฝึกจินตนาการไปครับ แล้วค่อยไปแต่งให้มันคล้ายให้มันคล้ายยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมก็เดาๆลวดลายไปก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้ครับ โอเค แค่นี้เราก็ได้ดาบ Excalibur แล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกันนะครับอ่า ว่ามันจะดูดีขึ้นไหมครับ อีกนิดนึง และนี่คือการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ใครถนัดดินสอก็ใช้ดินสอนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองวัดฝีมือก็ใช้ปากกาได้เลยครับ มาตัดเส้นกันเลยครับ ผิดพลาดช่างมันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านี่คือการฝึกวาดนะครับ ก็วาดได้เลยนะครับ สำหรับผมแล้วผมชอบให้มันวาดให้เร็วนะครับ เพราะว่าจะวาดได้เยอะแล้วก็วาดได้บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าวาดวาดอ่ารายละเอียดเยอะใช้เวลานานๆ มันอาจจะทำให้เราเบื่อได้ก่อนนะครับ ฉะนั้นถ้ายังเป็นมือสมัครเล่นผมแนะนำว่าให้วาดให้เร็วที่สุดนะครับ อ่าพอวาดเร็ววาดได้แล้วมันก็จะสนุกแล้วทำให้เราวาดได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือเคล็ดลับเลยนะครับของการวาดนะครับ เป็นการฝึกวาดนะครับ ต้องวาดให้เร็วไว้ก่อนนะครับ ส่วนคุณภาพก็ช่างมันครับ เอาไว้เราวาดได้ค่อนข้างดีแม่นเป๊ะแล้วค่อยมาวาดแบบรายละเอียดอีกทีทีหลังนะครับ ตอนนี้ก็ฝึกวาดแบบผมก่อนได้เลยนะครับนี่ครับผมก็วาดมั่วๆเร็วๆนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงสวยได้รับได้ระดับไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่าแล้วเดี๋ยวผมก็อะไรที่ลืมอะไรที่ขาดหายไป ผมก็จะไปเพิ่มเติมอีกทีทีหลังนะครับ โดยการไปดูแบบอีกสักนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าผมก็จำได้ไม่หมดนะครับอ่า เพราะว่าผมก็ไม่ได้วาดบ่อยนะครับตัวนี้ คืออันน่าจะเป็นครั้งสองครั้งเองนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูผมตัดเส้นแบบสมบูรณ์แบบนะครับว่ามันจะสวยประมาณไหนนะครับอ่าส่วนตรงเท้านี่ผมก็แก้นะครับ ให้มันยืนให้มันดูสวยยิ่งขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่า และนี่ก็คือภาพที่ผมตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่แตกต่างจากเดิมก็คือผมได้ทำการใช้ดินสอกดแรงเงาเพิ่มเติมนะครับ ก็วิธีการใช้ดินสอกดแรงเงาก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ผมก็ได้ใช้ดินสอกดนี่แรงเงาแบบมั่วๆนะครับ ก็คือขีดไปอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> เพื่อให้ภาพที่ผมวาดดูโดยรวมแล้วมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ หรือก็ดูก็สวยขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับ อ่า อ่ะส่วนเท้านี่นะครับ ก็ ผมได้ทำการแก้ไขในการตัดเส้นแบบคร่าวๆไปนะครับ ก็คือนี่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นเส้นสเก็ตสีแดงนะครับ ผมก็จะบิดเท้ามาอย่างนี้สักนิดนึงนะครับ แก้มานิดนึง เพื่อให้การยืนนั้นมันดูสวยนะครับ เวลายืนสวยมันก็จะต้องยืนประมาณนี้นะครับ อันนี้ตรงแล้วนี่เฉียงไปอีกนิดนึงนะครับจะดูดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนภาพนี้ก็คือภาพที่ผมนี่ได้ทำการอ่า ตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ แต่ก็เป็นการแบบอ่าวาดแบบดูแบบนะครับ ก็พยายามดูแบบแล้วก็วาดให้มันเหมือนที่สุดหรือคล้ายที่สุดนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ภาพนี้ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะได้มานะครับ <laughs> ก็ตั้งใจวาดอย่างละเอียดละออเท่าที่วาดได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนภาพนี้ก็คือเป็นภาพที่วาดแบบไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็คือวาดให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คือสเก็ตอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วาดแบบจินตนาการเอาเลยนะครับจำอะไรได้รายละเอียดได้ก็ใส่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นถึงความต่างว่ารายละเอียดบางจุดที่ผมวาดก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนกับที่ดูแบบนะครับ เพราะว่าบางครั้งผมก็จำไม่ได้นะครับ มันก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามจะวาดให้คล้ายที่สุดแล้วนะครับ บางส่วนผมก็ลืมไปนะครับนี่ครับ ก็สิ่งที่แตกต่างก็คือผมก็ดูรวมๆแล้วก็ <laughs> เนื่องจากว่าผมค่อนข้างวาดได้แบบธรรมดานะครับ มันก็เลยดูความต่างอะไรไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะค่อนข้างจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเวลาเราวาดเร็วแล้วมีพอมีโครงร่างเนี่ย มันก็จะวาดได้ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับทำให้การวาดนี้ไม่ค่อยน่าเบื่อนะครับ ส่วนอันนี้นี่เอาไว้หลังจากที่เราวาดได้เร็วแบบประมาณนี้แล้วนะครับ ค่อยมาทำอย่างนี้นะครับ ค่อยมาตั้งใจวาดละเอียดทีละนิดละหน่อยนะครับ มันก็จะทำให้การวาดรูปนั้นค่อนข้างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วนะครับ แต่ถึงเห็นอย่างนี้นี่ผมก็เป็นคนที่วาดรายละเอียดไม่ค่อยได้นะครับ มันก็เลยได้ประมาณนี้เองนะครับ <laughs> ก็เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาหรือเอ่อชอบจะวาดรายละเอียดอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ภาพมันก็เลยดูได้ประมาณนี้นะครับ <laughs> ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
エクスカリバー！
僕はここにいる。今を生きている。星の数だけ願いがある。戸惑いながらも間違いながらも信じ続けたい。強く。